มหาโภควโห ติโลกนาถัง อภิปูชยามิ อรหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ เอาหน้ากราบบนหมอน สวากขาโตภควตาธัมโม
จะขอเชิญองค์อิลทรา เอิงเอิงเอิงเอย อลศักดิ์สิทธิ์เงอ ผู้มีฤทธิ์เอย ทั่วไป ในทั่ว โลก เอย ให้ลองลอยลงมา เอยในอากาศ ให้ลองลอยลงมา เอยในอากาศ ให้เกลื่อนกลาดที่ตรงนั้นเอย ง เอย ไหวผู้เจนสัน เอยยกตาจบเง ไหวผู้เจนสัน ว่าก่อนจะลอง ก็ดอกไม้ ต้องขออภัยกันเสียก่อน เพราะว่า เสียง อักษร บางทีมันก็ไม่ ประสาน เพราะตั้งหลายวัน ที่ผ่านมา ไม่มีเวลา ได้ผ่อน ต้องส่งเสียงร้อง อากาศก็ร้อนบางทีมันก็ขา ความหวาน ชีวิต
ทำกับข้าวให้พ่อกินอยู่แล้วทุกวัน
ของคน
วันนี้ทำเป็นพิเศษเลย
วันนี้แม่อยากจะกินผัดปลาไหลสักจานหนึ่งนี่สิ
ไม่ต้องกลัวเดี๋ยวแม่จัดให้
แม่นาตยาเขาทำกับข้าวมา
พ่อทำงานมาเหนื่อยๆพ่อไม่ต้องกลัว
มากลับมาถึงบ้านวันนี้แดดร่มลมตก อากาศดีเนาะไม่ร้อนนะพี่ต้นนะ
ไม่ร้อนแล้วเหงื่อหยด จ้ะ
แสงแดด อ่อน
อ่อนไหม
ๆโอ้โหข้างในบอกแสงแดดอ่อนๆข้างนอกบอกเฮ้ยหมอตยา ไม่สบายร่างกายแม่พิกลตกเย็นแม่เป็นหมอตำแยโอ้ ถ้าแม่เป็นหมอตำแยแม่บอกเลยถ้าถึงมือฉันนะรับรองไม่รอดสักรายเดียว
นาวัฒนาคุณหมอยอดรัก
เดี๋ยวฟังให้จบก่อนไม่รอดมือฉันไปได้สักรายเดียว แม่นั่งสะดุ้งเลยเฮ้ยพูดอย่างนี้ยังไงหมอเดี๋ยวจะเป็นหมอตำแย
คุณนาวัฒนาเขาบอกว่า ทำไปเรื่อยๆทำให้เต็มที่ถ้าเขาไม่บอกว่าจะเบิกบายสีเมื่อไหร่ ก็คงจะไม่ได้หยุดกันซะละมั้ง
อย่าไปพูดแบบนั้นสิอ้าวเป็นหมอเป็นคุณอาวัฒนาเรียก ใครมาเรียกหมอตำแย
แม่หมอตำแยครับแม่หมอตำแย
เสียงอะไรมาเรียกหมอตำแยโวยวายโ
แม่หมอตำแยได้ยินผมไหมครับผมวัฒนา
ไอ้ผมเนี่ยเรารู้แล้วว่าผมเนี่ยมันคือใครเราไอ้ฉันไม่เห็นหน้า
ผมวัฒนายังไงหน้าตาหล่อหล่อที่สุดในแถวนี้พูดจาเพราะน่ารักวันนี้มาตามแม่หมอหน่อยเถอะ
แม่ ตาคนเนี้ยฉันเคยเจอ
แม่หมอ อย่ามัวดีอกดีใจยิ้มน้อยยิ้มใหญ่วันนี้มาตามเนี่ยไปทำคลอดให้หน่อยได้ไหม
จะตามฉันไปทำคลอดเหรอ
ใช่แม่นาตยาแม่ปวดท้องวันนี้ ไปหน่อยได้ไหม
ใครล่ะใคร ไปทำคลอดให้ฉันรู้
ทำคลอดแม่นาตยาหน่อยเถอะวันนี้แม่ปวดท้องน่าสงสาร
ยายนาตยาเนี่ยนะ จะหาว่าฉันระราบระล้วงเลยว่ะแม่คุณเอ้ยพ่อคุณ
ยังไง
ไปทำอีท่าไหนก็ถึงได้ท้องเลยเฮ้ย
หันไปทางโน้น
ไม่เอา ถามเขายังไงแล้ว หยอกเล่นนะคุณแม่
อย่าไปถามวุ่นวายกับเรื่องส่วนตัวยายหมอ
เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้
เก็บอยู่เก็บยาให้เรียบร้อย
นี่ วันนี้เนี่ยวันอาทิตย์จะด้วยรถเยอะพอสมควร เก็บอยู่เก็บยาก่อนนะพ่อคุณนะ
อย่ามัวไป ทำให้รีบมุ่งหน้าเลย
นี่ ไอ้นู่นไอ้นี่ของฉันเยอะแยะไปหมดเลย
เอา เก็บให้หมด
ฝ่ายเย็นหมอตำแย แกก็ไม่ช้า แล้วจัดแจงละยุกยาใส่ตะกร้าใหญ่
เท อยู่
นี่ใส่ตะกร้ามาเลยวันนี้
มีแล้วตะกร้าใช่ไหมเก็บไปให้พร้อม
ฝ่ายยายหมอตำแยแกก็ไม่ช้า แล้วจัดแจงยุกยาใส่ยามใหญ่ มียาดม ยาธาตุยากวาดแล้วก็บรรจบยาเขียวมีครบยาแก้ไข ยานัก ของยายว่าใช่คลายคลี่ยายาอย่างดีและใช้ที่เดียวหาย ไอ้กล่องดำกล่องแดงที่แม่ตะแคงเอาไป
เอ้ยอย่าลืมเอาไปด้วยนะมึงนะ
เอา ยายขาดไม่ได้เลยถึงเย็นต้องจุ๊บต้องจุ๊บ
เอาไปด้วยเอาไปด้วย
วันละเป๊กวันละเป๊ก เฮ้ยเร็วเร็วอย่าช้ามีสายแล้ว
ถามมา แล้ว ยายหมอต้องการอะไรบ้าง มา ถึง ต้องประสงค์ แม่หมอ เรือตรงเข้า มัน แกใส่ ถามกันไปตามตำรา ที่แม่เรียนมา ว่าก็หลาย พา เข้า ประคับ ประคอง แล้วก็เรียกร้องขันน้ำมนต์ มีไหม
ขันน้ำมนต์ขันสีทอง ขันทองเหลืองลงหินรุ่นเก่า
ว่าเทียนหนักบาท
เทียนมี
หนึ่งต้น
เทียนมีเทียนมี
เงิน100 บาทคู่ดอกไม้ วันนี้จะทำคลอดกันทั้งทีต้องสัก 1-200
เงิน 100
เราหันหน้า ไปหาเจ้าภาพโปรดจง นอนพระนาคจงนอน นอนนอนนอน นอนหมอจะกล่อมแนบนอน นาคจ้า นาคจ้า ฟังวาจาหมอพรังต้อง บัดนี้นุ่งดกจีวรอย่าเล่าร้อนและอย่าอะไร พอบวชหวังสร้างกุศล มันท่องมนต์สวดมนต์ไว้ ยึดมั่น ในพระวินัยและพยาย